กลับมาพบกับเรียนออนไลน์บาย Kru_ต่าย นะครับสำหรับคลิปนี้มาเฉลยเพิ่มเติมให้นะครับ ในเรื่องของชนิดของรูปสี่เหลี่ยม หน้า ชนิดของรูปสี่เหลี่ยมหน้า เก้าสิบสอง นะครับหนังสือเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าเล่มสองเรื่องรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ก็ฝากกันเช่นเคยนะครับกดติดตามช่อง Kru_ต่าย ติวเตอร์เอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ หน้า เก้าสิบสอง นะครับชนิดของรูปสี่เหลี่ยมหัวข้อ เจ็ดจุดหนึ่ง ชนิดและสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมนะครับชนิดของรูปสี่เหลี่ยม ในส่วนของกิจกรรม กิจกรรมสำรวจรูปสี่เหลี่ยมนะครับตรวจสอบขนาดของมุมความ ยาวของด้าน และการขนานกันของด้านของรูปสี่เหลี่ยมที่กำหนดให้แล้วเขียนเครื่องหมายถูก ลงในตาราง มี A B C D E F นะครับมีอยู่ทั้งหมดหกรูป นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือสี่เหลี่ยม M V T P M P T V นะครับ มุมที่อยู่ตรงข้ามกันได้แก่ มุม V กับมุม P และมุม M กับมุม T มุมที่อยู่ตรงข้ามกับมุม V นะครับตรงข้ามกับมุม V ได้แก่มุม M กับมุม T อ่ะมุมที่ไม่ได้อยู่ตรงข้ามกับมุม V นะครับคือมุม M กับมุม T มุมที่อยู่ตรงข้ามคือมุมนี้อันนี้คืออธิบายเพิ่มเติม นะครับทีนี้มาดู นะครับเขาให้ตรวจสอบสมบัติของรูปสี่เหลี่ยม แล้ว ขีดเครื่องหมายถูกลงในช่องที่ถูกต้องนะครับ คอลัมน์แรกสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมประกอบไปด้วย มุมทุกมุมเป็นมุมฉากมุมที่อยู่ตรงข้ามกันมีขนาดเท่ากันสองคู่ด้านทุกด้านยาวเท่ากันด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน ด้านที่อยู่ติดกันยาวเท่ากันสองคู่ ด้านตรงข้ามขนานกันสองคู่ด้านตรงข้ามขนานกันหนึ่งคู่ นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่า รูปไหนบ้าง ที่เป็นไปตามสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมและก็มาสรุปเป็นชนิดของรูปสี่เหลี่ยม นะครับ แถวแรกมุมทุกมุมเป็นมุมฉาก รูปไหนครับมุมทุกมุมเป็นมุมฉากรูป A รูป B อันนี้ไม่ทุกมุมอันนี้ไม่ทุกมุมอันนี้ไม่ทุกมุมรูปนี้ก็ไม่ทุกมุมเพราะฉะนั้น นะครับมุมทุกมุมเป็นมุมฉากก็จะได้ดังนี้ ก็คือรูป A กับรูป B นะครับข้อที่สองมุมที่อยู่ตรงข้ามมีขนาดเท่ากันหนึ่งคู่ มุมที่อยู่ตรงข้ามตามที่อธิบายตรงนี้นะครับมุมนี้กับมุมนี้ก็เท่ากันมุมนี้กับมุมนี้เท่ากันเพราะนั้น A มีสองคู่ B ก็มุมนี้เท่ากับมุมนี้ มุมนี้เท่ากับมุมนี้เนื่องจากว่าเป็นมุมฉากทั้งสี่มุมก็เท่ากันสองคู่ นะครับ C ก็มุมนี้เท่ากับมุมนี้ มุมนี้เท่ากับมุมนี้ก็เป็นสองคู่ D ก็มุมนี้เท่ากับมุมนี้ มุมนี้เท่ากับมุมนี้ก็สองคู่ E นะครับ มีมุมไหนที่น่าจะเท่ากันไหมครับ ไม่มีสักมุมที่เท่ากันนะครับ จะเหลือ F นะครับ มุมซ้ายเท่ากับมุมขวา มุมบน ไม่น่าจะเท่ากับมุมล่าง มุมล่างเป็นมุมแหลมนะครับ ข้างบนนี้ไม่ฉากก็เป็นมุมป้านนะครับ เพราะนั้นก็จะมีมุมซ้ายกับมุมขวาที่เท่ากันนะครับ ดังนั้น มีมุมเท่ากันหนึ่งคู่ ก็ดังนี้ก็จะได้ว่ารูป F นะครับ คือสี่เหลี่ยมรูปที่มีมุมอยู่ที่อยู่ตรงข้ามกันมีขนาดเท่ากันหนึ่งคู่ ด้านทุกด้านยาวเท่ากัน อ่า รูป A นะครับ ด้านทุกด้านยาวเท่ากันใช่หรือไม่ใช่ ใช่นะครับ B ด้านที่อยู่ติดกันนี่ยาวไม่เท่ากัน C ด้านทุกด้านยาวเท่ากัน D ด้านนี้กับด้านนี้ไม่น่าจะยาวเท่ากันนะครับ E ก็ไม่ใช่ F ก็ไม่ใช่ เพราะนั้นน่าจะมีอยู่สองรูปคือ A กับ C ก็จะได้ดังนี้นะครับ คือรูป A กับรูป C ต่อไปด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน A นะครับ เท่ากันทุกด้าน เพราะนั้นตรงข้ามยาวเท่ากัน B ด้านซ้ายมือกับขวามือข้างบนกับข้างล่าง C ซ้ายมือกับขวามือข้างบนกับข้างล่าง D ซ้ายมือกับขวามือข้างบนกับข้างล่าง F R E นี่ไม่ใช่นะครับ F ด้านตรงข้าม คืออย่างนี้นะครับปึ๊บไม่เท่ากัน E ไม่ใช่ เพราะนั้นจะเหลือกี่รูปครับ เหลืออยู่สี่รูป ก็จะได้ว่าด้านตรงข้ามยาวเท่ากันนะครับ ก็จะมีรูป A รูป B รูป C รูป D ต่อไปด้านที่อยู่ติดกันยาวเท่ากันสองคู่ ด้านที่อยู่ติดกันยาวเท่ากันสองคู่ ด้านที่อยู่ติดกันยาวเท่ากัน ด้านที่อยู่ติดกันยาวเท่ากัน ด้านที่อยู่ติดกันยาวไม่เท่ากัน ด้านที่อยู่ติดกันยาวไม่เท่ากัน รูป C นะครับ ซ้ายมือกับขวา อ่า ซ้ายมือกับขวามือติดกันตรงนี้ เท่ากัน ซ้ายมือข้างบนกับขวามือข้างล่างอยู่ติดกันตรงนี้ก็เท่ากัน รูป D อันนี้ก็ไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ก็ไม่เท่ากัน E ย่านที่อยู่ติดกันก็ไม่เท่ากัน F ด้านที่อยู่ติดกัน อ่า อันนี้ยาวเท่ากัน อยู่ติดกัน ยาวเท่ากันสองคู่ เพราะนั้นเท่าที่ดูนะครับก็จะมี A C F แต่เนื่องจาก A กับ C นะครับ มันเท่ากันทุกด้านนะครับ ไม่ใช่ไม่ได้เท่ากันเฉพาะคู่นี้หรือคู่นี้ ไม่ได้เฉพาะติด อ่า ไม่ใช่เฉพาะด้านที่ติดกันเท่านั้นที่ยาวเท่ากัน แต่มันยาวเท่ากันทั้งสี่ด้านนะครับ เพราะนั้นก็จะเหลือ F นะครับ เป็นคู่ เพราะว่าไม่ได้เท่ากันทั้งสี่ด้าน แต่ว่าด้านที่อยู่ติดกันเท่านั้นที่ยาวเท่ากัน ตามคุณสมบัติข้อนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้นะครับรูป F รูปเดียว ต่อไปด้านตรงข้ามขนานกันสองคู่ ขนานกันหนึ่งคู่ ขนานกันสองคู่ ขนานกันหนึ่งคู่ ขนานกันสองคู่ หนึ่งคู่ สองคู่ หนึ่งคู่ สองคู่ ไม่ขนานกันเลย นะครับ อันนี้ขนานกันหนึ่งคู่ เพราะฉะนั้นจะเหลือ A B C D นะครับ เหลือรูป A รูป B รูป C รูป D ที่ขนานกันสองคู่ สุดท้ายด้านตรงข้ามขนานกันหนึ่งคู่ อันนี้เราได้ว่าสองคู่นะครับ อันนี้ก็สองคู่ สองคู่ สองคู่ รูปนี้ข้างบนขนานข้างล่างหนึ่งคู่ อันนี้ไม่ขนานกันเลยสักเส้น นะครับ เพราะนั้นก็จะเหลือรูป F รูปที่มีมุมนะครับตรงข้ามกัน มีขนาดเท่ากันหนึ่งคู่ ด้านที่อยู่ติดกันยาวเท่ากันสองคู่นะครับ เราเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยม รูปว่าวนะครับก่อนจบคลิปนี้ก็ฝากเช่นเคยนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ